ข้อผิดพลาดที่เรามักจะเผลอไปทำบนโต๊ะอาหาร น้องๆคะ หลายครั้งนะคะที่เราไปร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่น กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้บังคับบัญชา หรือคนในสังคม บางครั้งเราก็ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ การทานอาหารร่วมกับผู้อื่น เป็นการเข้าสังคมที่จะบอกได้ถึงตัวตนของเราว่าเราเป็นคนสถานะอะไร มีการศึกษาได้รับการอบรมหรือมีพื้นเพ ภูมิฐานแค่ไหนนะคะ ซึ่งจะบอกได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่มีข้อแนะนำ สิบ ข้อที่เรามักจะเผลอนะคะ หรือไม่ทราบว่าเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำบนโต๊ะอาหารนะคะ ข้อแรกคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือค่ะ เมื่อเราไปร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับใครนะคะ ให้ปิดเสียงโทรศัพท์ ไม่ควรที่จะเปิดเสียงไว้นะคะ ระหว่างที่มีการรับประทานอาหารหรือพูดคุยมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างนี้ไม่เหมาะสม เราต้องเอาโทรศัพท์ของเรานั้นนะคะ หรี่เสียงแล้วก็เก็บอาจจะเป็นในกระเป๋าถือเป็นในเสื้อสูทนะ อันนี้แล้วแต่ ถ้าเกิดมีเรื่องด่วนที่เราจะต้องรับสาย อาจจะบอกเจ้าภาพไว้นิดนึงนะคะ ว่าเราอาจจะต้องรับสายโทรศัพท์อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็บางคนก็ถ้าเป็นภายในเสื้อสูทเวลาสั่นก็จะรู้ใช่ไหมคะ หรือถ้าไม่มีเสื้อผ้าที่เก็บกระเป๋าที่ใส่มือถือได้นะคะ ก็อาจจะวางไว้บนตัก ซึ่งมีผ้ากันเปื้อนวางทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ และเมื่อจำเป็นต้องรับโทรศัพท์ ให้ขอตัวออกไปพูดคุยข้างนอกโต๊ะหรือนอกงานนะคะ อย่าพูดคุยบนโต๊ะเด็ดขาด เพราะบางคนนั้นยกโทรศัพท์มาพูดคุยแล้วก็เสียงดัง แล้วก็ เป็นการสนทนาที่ยืดยาว อันนี้ก็เป็นการเสียมารยาทนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ ไม่ เปิดเสียงโทรศัพท์และไม่วางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะค่ะ ข้อที่สองคือ การที่ถ้าเราไปใน งานนะคะ ที่มีคนมาเสิร์ฟอาหารเป็นจานจานจานให้กับแต่ละคนนะคะ เราเขาเสิร์ฟให้เราก็วางไว้นั้น ไม่ใช่พอเขาวางให้เราเราส่งต่อนะคะ ถ้าทุกคนส่งต่อไปส่งต่อมาบริกรหรือว่าพนักงานเสิร์ฟจะเวียนศีรษะนะคะ เราไม่ทำนะคะ เขาเสิร์ฟที่โต๊ะไหนที่หน้าหน้าโต๊ะของใครนะคะ ก็ให้มันอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ควรส่งไปส่งมานะ อันนี้ก็สับสนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่หลายคนก็ดูเหมือนกับว่าเป็นมารยาทนะว่าจะต้องส่งต่อไม่ใช่เลยนะคะ ถัดไปข้อที่สาม ช้อนส้อมตะเกียบที่วางไว้บนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดหล่น ไปข้างล่าง น้องๆทำไงคะ เก็บหรือไม่เก็บ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ้า เราทำหล่นเราก็ต้องเก็บขึ้นมา แต่จริงๆแล้วนะคะ ของที่อยู่บนโต๊ะ ถ้ามันหล่นไปที่ที่พื้นแล้ว ถือว่าไม่สะอาดแล้วนะคะ ถ้าเราลงไปเก็บนั่นหมายความว่าเราไปหยิบไปหยิบสิ่งที่ไม่สะอาดขึ้นมาค่ะ มือเราก็จะไม่สะอาดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อช้อนส้อมตะเกียบหล่นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้ตอนนั้นก็มองบริกรนะคะ แล้วก็ขอ อาช้อนใหม่ส้อมใหม่ตะเกียบใหม่มาใช้แทนนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องลงไปล้วง ลงไปที่โต๊ะข้างล่างใต้โต๊ะไปม้วนไปเก็บมาอะไรนี้ไม่ทำนะคะ ไม่สวยไม่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ถัดไปค่ะ ข้อที่สี่ น้องๆเชื่อไหมคะว่า หลายคนยังใช้ช้อนกลางไม่เป็น โต๊ะอาหารนั้นเวลาถ้าเกิดเป็นอาหารที่จะต้องทานร่วมกันนะคะ เขาจะต้องมีช้อนกลางให้ หลายคนก็ถือวิสาสะหรือจะถือว่าเป็นกันเองหรือลืมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนำช้อนตัวเองไปตัก ของที่อยู่ส่วนกลางเอามาทาน อันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ช้อนกลางก็คือเอาไว้ตักนะคะเป็นช้อนกลางที่จะตักมาใส่จานของเรา ซึ่งตรงนี้นะคะที่ ที่เราเรียกว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะตอนหลังก็บอกว่าช้อนกลางไม่ดีนะคะให้เป็นช้อนกู แต่เวลาสื่อสารคำว่าช้อนกูนั้นก็ต้องสื่อสารให้ดีนะคะเพราะว่า คำว่าช้อนกูนั้นก็คือช้อนเรานะคะก็ไปตัก ไปตักอาหารต่างคนต่างก็ใช้ช้อนตัวเองไปตักอาหารส่วนกลางอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ช้อนกลางดีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็กลัวว่ามือเราไปเปื้อนน้ำมูกหรือเปื้อนน้ำลายแล้วก็ไปจับช้อนกลางเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะในการทานอาหารนั้นก็มือเราก็ต้องสะอาดไม่ไป ไปแตะของสกปรกหรือว่าไปเช็ดน้ำมูกอะไรนี้ก็ไม่เหมาะนะคะเพราะฉะนั้น ลงมาที่บอกว่าใช้ช้อนกลางนะคะทีนี้อย่างที่ พี่เคยไปเห็นนะคะนักศึกษาพม่าที่เขาทานข้าวร่วมกัน เขาก็มีช้อนนะคะช้อนกลางจริงเลยค่ะ วางไว้ใน ในในชามซุปนะคะ สมมุติมีห้าคนก็มีห้ามีห้าช้อนนะคะต่างคนก็ใช้ช้อน ของตัวเองนี่แหละค่ะซดนะคะซดน้ำแกงนะคะนี่คือช้อนกูนะคะแต่ว่าเอาช้อนกูเนี่ยแหละค่ะไปตักในชามกลางอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ช้อนกลางนี้ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าพี่ก็เคยเจอนะคะคนบางคนที่เขาไม่ได้ใช้ช้อนกลางอันนี้ก็ดูไม่เหมาะสมถัดไปค่ะข้อที่ห้า ถ้าเราอยากจะหยิบจับ อาหาร หรือเอ่อ อยากจะไปทานได้อาหารอีกจานหนึ่งนะคะ อย่าไปเอื้อมมือข้ามข้ามใครนะคะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะ หรือลุกขึ้นไปหยิบอย่างนี้ไม่เหมาะสม ควรจะกระซิบบอกคนข้างๆให้หยิบให้นะคะ เช่นอขอเกลือหน่อย ช่วยหยิบชาม ชามชามน้ำแกงนะคะ มาหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่าไปเอื้อมนะเอื้อมมือ เอื้อมตัว ไปหยิบอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อที่หก หลายคน ไม่ได้ระมัดระวังในเรื่องของการพูด การพูดบนโต๊ะอาหารนั้นเราจะต้องเลือกประเด็น หรือหัวข้อที่พูดแล้วมันสดใส มันสนุกสนาน มันขำขัน มันดูดี อย่าพูดในสิ่งที่สกปรกหรือน่ารังเกียจ น่าสะอิดสะเอียนนะคะ ไปพูดถึงเรื่องเอ่อแผล เรื่องความตาย เรื่องความสูญเสีย เรื่องเศร้า เรื่องของสกปรกของเหม็นทั้งหลายไม่ควรเลยนะคะ อย่าเผลอตรงนี้เด็ดขาดนะคะ อย่าถือว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเรากันเองหรืออาชีพเดียวกันหรืออะไรนี้ไม่ได้นะคะ มันเป็นการทำให้บรรยากาศนั้นดูไม่ราบรื่นไม่น่าทานนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ถ้าเราต้องการที่จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ทำไงคะ ไม่ต้องบอกค่ะว่าจะไปห้องน้ำหรือจะบอกว่าโอ้เมื่อเช้า กินนู่นกินนี่ไปมันมาออกฤทธิ์ตอนนี้หรือกาแฟตอนเช้ามันมาออกฤทธิ์ หรือช่วงนี้ ข้าศึกบุก หรือไปพูดรายละเอียดอะไรมากมายไม่ควรเลยนะคะ ถ้าจะไปห้องน้ำนะคะ ก็บอกว่าขอตัวค่ะ และก็ลุกออกไปนะคะ ไม่ต้องมา อธิบายรายละเอียดนะคะ ว่าจะไป ห้องน้ำจะไปทำอะไรไม่ต้องเลยนะคะ บางคนไม่ทราบตรงนี้จริงๆนะคะ ก็ ก็พูดไปอันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ในระหว่างที่เราทานอาหารนั้นบรรยากาศก็ควรที่จะดู ดู ดูน่ากินนะคะ ดูดี ไม่ควรที่จะไปล้วงแคะแกะเกานะคะ สั่งน้ำมูก หรือไปจิ้มฟันแคะฟันหรือสูบบุหรี่ นะคะ อันนี้ไม่ควรทำ เป็นกิริยาที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งบนโต๊ะอาหารนะคะ หลายที่นะคะ เขาจะไม่มีไม้จิ้มฟันไว้บนโต๊ะค่ะ เขาจะนำไม้จิ้มฟันมาให้ต่อเมื่อได้เช็คบิลนะคะได้ได้ได้คิดเงินแล้วเขาถึงนำไม้จิ้มฟันมาให้ เพราะถือว่าไม่ควรที่จะ ไปจิ้มไปล้วงไปแคะแกะเกาในระหว่างที่ทานอาหารนะคะถัดไปข้อที่เก้า สำหรับคุณสุภาพสตรีอันนี้เคยเห็นบ่อยนะคะ ยก กระจกขึ้นมาหรือยกลิปสติกขึ้นมาทาปากหรือทาแป้งนะคะเสยผมหวีผม แต่งหน้าแล้วแต่นะคะอันนี้ไม่เหมาะสมนะคะไม่ควรทำ ถ้าต้องการจะเสริมความงามนะคะ ไปเข้าห้องน้ำค่ะไปแต่งตัวให้สวยงามในห้องน้ำนะคะไม่ควรทำบนโต๊ะอาหารเด็ดขาดนะคะข้อที่สิบค่ะ เมื่อทานอาหารเสร็จนะคะ ให้ รวบช้อนนะคะรวบช้อนวางช้อนนะคะช้อนกับส้อมคู่กันนะคะให้วางเป็นแนวนะคะ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะให้วางให้วางเฉียงแบบนี้นะคะ อย่าผลักจานออกไปข้างนอกไปข้างหน้านะคะไม่ต้องขยับจานไม่ต้องผลักจานนะคะแค่รวบช้อนทุกคนก็รู้ว่าอิ่มแล้วนะคะนี่หลายคนก็เผลอหลายคนก็ไม่ทราบค่ะนะเพราะฉะนั้นสิบข้อนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะทำพลาดไปบ่อยๆหรือเราอาจจะเผลอทำไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าไม่ควรทำ ก็อยากให้น้องๆนะคะ ลองไปดูนะคะว่ามีข้อไหนที่เราเผลอทำบ้าง ครั้งต่อไปเมื่อไปทานข้าวร่วมกับ ผู้อื่นนะคะหรือในการสังสรรค์ในงานสังคมต่างๆให้ระมัดระวังให้ดีเพราะการทานอาหารนั้นบอกได้ถึง การศึกษาและมารยาทและพื้นเพของคนที่ทานอาหารร่วมกัน สวัสดีค่ะ